เหลือแค่สองคลิกแค่นั้นแหละ ไม่รุ่งเรืองก็ลุ่งลิ่งแล้วฮะจังหวะนี้ อือหือ ของจริง บอกแล้วไม่อยากจะอยู่นานเดี๋ยวมันจะบานปลายครับ
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดการพนันนะจ๊ะ รู้มือนะวัยรุ่น พร้อมแล้วก็ไป
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky หรือว่าแมวโชคดีนั่นเองนะครับผมกับเกมสล็อตโรม่าของค่าย Joker Gaming กันเองนะ รอบนี้ทุนสามร้อยครับเอากำไรมาต่อยอดเขาบอกว่ามันดีนะท่านผู้ชม ต้นเดือนแบบนี้รีบกอบรีบโกยฮะ <laughs> ไปกันต่อเลยครับไม่เสียเวลาเวลา มันจะเสียเวลาเอา ขอเป็นโล่ได้ ถ้าโล่ห้าช่องรีบมาก็ดีทั้งนั้นนะ มีแต่ของดีทั้งนั้น อย่ารู้จักเดี๋ยวหนักใจ เนี่ย ไม่อยากจะอยู่นานเดี๋ยวมันจะบานปลายครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเพ่นเลยละกัน ไม่ หมับเขาให้สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอเคเลย แจ่มโบ้ดิ แบบนี้ อือหือ อือหือ ใช้คำว่าอือหือได้เปลืองมากครับ จะขึ้นหรือลง ตัดสินกันด้วยไม้นี้แหละท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับผมช่องใหม่ด้วย Cat Lucky วี สอง นะเอาไว้ช่องสำหรับ พี จี โดยเฉพาะหรือว่าเกมค่ายอื่นๆนะ ที่ไม่ใช่ JOKER นะครับผมเอ้ยที่ไม่ใช่ของโรม่านะ ช่องนี้เอาไว้ลงโรม่าโดยเฉพาะนะครับ แต่จะพยายามทำช็อตมาไว้บ้างนะ ให้คนดูได้ดูเผื่อคิดถึง ดูดีของดีทั้งนั้น บิ๊กวินจะรีบมาไหมล่ะ รีบมาหรือเปล่าครับ ลองปะล่ะห้าคลิกเท่านั้นแหละ <laughs> รู้เรื่องเลย รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับ นี่ ทาโร่มาสักห้าช่องก็เอาเรื่องแล้วนะ double up เลยอะเท่าตัวหนึ่งอะท่านผู้ชม bet หกสิบอะเวอร์วังอลังการปะล่ะ อืม โบนัสลงมาขัดแบบนี้คิดอะไรกับเราหรือเปล่า ทำไมลงมาขัดกันอย่างนี้ หืม เหลือแค่สองคลิกแค่นั้นแหละ ไม่รุ่งเรืองก็ลุ่งลิ่งแล้วฮะจังหวะนี้ อือหือ ของจริง บอกแล้วไม่อยากจะอยู่นานเดี๋ยวมันจะบานปลายครับ big win มาอีกทีหนึ่งเอากำไรมาต่อยอดมันจะบวกเสมอครับผม แล้วก็กำไรมาอีกห้าร้อยสี่สิบ สวยงามครับ คลิปนี้สั้นๆแต่ได้ใจความ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน